สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ เช้าวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เวลาตอนนี้ก็ ศูนย์เจ็ดสามสิบหก นาทีนะครับ หลังจากวอร์มร่างกายทุกท่วงท่า นะครับ ได้เหงื่อแล้วนะครับ สุดท้ายก็จะเล่นลูกกลิ้ง วันนี้ก็จะเริ่มต้นด้วยเล่นท่า basic นะครับ ฉะนั้นแล้วปุ๊บในท่า basic เนี่ย เราอย่า สมมติว่าเราเล่นได้เล่นท่า basic จนคล่องแคล่ว แล้วเราไปเล่นท่ายืนได้คล่องแคล่ว เราก็อย่าลืมท่า basic ครับ ท่า basic นี้ก็ถือว่าโดนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอให้เราเล่นเป็นประจำนะครับ ทุกลูกกลิ้งอ่ะได้ครับได้จริงๆครับ อ่ะเริ่มครับผม ไม่ต้องรีบนะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นรีบๆก็แล้วแต่คนถนัดแหละครับ แต่ในส่วนตัวผมน่ะ เล่นไปเรื่อยๆ ค่อยๆเล่นนะครับ ไปทีละยก นะครับ ยกละกี่ครั้งก็แล้วแต่นะครับ ยกละสิบ ยี่สิบครั้ง ก็แล้วแต่นะครับ ขอให้เราเล่น เป็นประจำ เล่นอย่างสม่ำเสมอนะครับ เล่นเช้าเย็นได้ยิ่งดีครับ อย่างเล่นไม่ได้วันหนึ่ง เล่นสามยก ยกละสิบครั้งยี่สิบครั้ง นะครับ ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วครับ ถ้าเราเล่น ให้เป็นกิจวัตร ให้เป็นวิสัยทัศน์นะครับ เราก็จะเกิดความเคยชิน เราก็จะได้ สุขภาพที่ดี เราก็จะเห็น ความเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเรา เปลี่ยนแปลงไปในทิศทาง ที่ดีครับ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ถ้าเกิดว่าเรา เล่นอย่างสม่ำเสมอ สุขภาพของเรา จะดีแน่นอนครับ เป็นเรื่องมาเล่าสู่กันฟังครับ ก็ ทำเท่าที่เราเหนื่อย ทำเท่าที่เราทำได้นะครับ แล้วไปต่ออีกยกหนึ่งขอบคุณครับที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ